หน้าผมของมารีญาโดนแกล้งคือเรื่องจริง ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ เพราะเราใช้บริการชิโดยตลอด ชิที่แปลว่าชิบหาย ชิบหายเลยจริงๆ เราจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของคุณอีกต่อไป เพราะเราคือนางงามไทย นางงามไทยที่แปลว่าอิสระ สวัสดีครับทุกคน อันยองครับ ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่อง Hug Gus อีกครั้งหนึ่งนะครับ มานะฮะ ใครมาแล้วก็รบกวนกด subscribe ให้กัสก่อนนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้กัสนะฮะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะ เราจะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับช่างชีกัน ช่างชีก็คือช่างทำผมประจำกอง Miss Universe แล้วก็เมาท์มอยเกี่ยวกับช่างแต่งหน้านะฮะ ต้องบอกว่าช่างของกองประกวดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเวรเป็นกรรมกับนางงามไทย ต้องพูดอย่างนี้ คือเป็นคู่เวรคู่กรรมอะ พูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าคือในทุกๆปีเนี่ย ในรอบวัน final เนี่ย เราจะต้องลุ้นว่า เอ๊ะ หน้าผมนางงามของเราจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะคือเราก็พูดตรงๆก็ไม่มั่นใจในฝีมือของช่างนะฮะ จากผลงานหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะ พูดตรงๆ ในปีของมารีญาก็เหมือนกันนะ ถ้าใครสังเกตในวัน final นะ จะมีความรู้สึกว่า อืม มารีญาโดนแกงหรือเปล่าวะ หน้าผมชุดคือบ่ได้เลยนะฮะ ชุดที่ว่าแกงแล้วไปเจอหน้าผมแกงยิ่งกว่านะฮะ จนเราไปเจอคลิปหนึ่งที่มารีญาออกมาไลฟ์นะ แล้วเราก็เห็นว่ามารีญาเนี่ยออกมาพูดว่าสรุปแล้วเธอโดนแกงจริงๆนะฮะ เพราะว่าก่อนขึ้นเวทีเนี่ยก็ให้ช่างของกองประกวดแต่งหน้า แล้วทีเนี้ยบล็อกหน้าน่ะมันไม่ใช่บล็อกหน้าที่เธอต้องการนะ ทรงคิ้วเอ่ยการแต่งหน้าเอ่ยคือไม่ใช่สิ่งที่มารีญาต้องการ มารีญาก็เลยใช้เวลาก่อนที่จะไปขึ้นเวทีหนึ่งชั่วโมงเนี่ยในการมาแก้หน้าใหม่ ซึ่งเอาตรงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าสงสารมารีญามากทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันก่อนเนาะ แต่ว่ากดไลค์คลิปนี้กัดก่อนนะ กดไลค์หรือยัง กดไลค์หรือยัง ถ้ากดไลค์แล้วไปดูคลิปของมารีญากันเลยฮะ
บล็อกหน้าที่เขาลงเนี่ยไม่ใช่บล็อกหน้าของเรา คิ้วไม่ได้เป็นคิ้วของเราเมียก็เลยใช้หนึ่งชั่วโมงที่จะซ่อมทุกอย่าง
คือซ่อมเอง
ซ่อมเองค่ะใช่ เพราะว่าเขาว่าแต่งบล็อกคิดว่าเขาแต่งบล็อกของอเมริกันสวยมาก เพราะเขาชินกับการแต่งแบบนั้น แต่ว่าตอนเราเป็นผสมเอเชียแล้วก็เหมือนคิ้วจะแตกต่างกันฝรั่งจะชอบคิ้วแบบชี้เนาะแต่ว่าเอเชียโดยเฉพาะคนไทยชอบคิ้วแบบตรงๆ แล้วเมียก็เป็นลูกครึ่งไทยเราก็ชอบคิ้วตรงๆเหมือนกันค่ะ แล้วเขาเอาคิ้วให้แบบว่าโด่งเลยก็เลยแบบว่าไปเปลี่ยนนิดนึง
จากคลิปของมารีญาที่เราดูเมื่อกี้เนาะ ก็สรุปว่าหน้าผมของมารีญาโดนแกงคือเรื่องจริง ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ เพราะเราใช้บริการชิโดยตลอด ชิที่แปลว่าชิบหาย ชิบหายเลยจริงๆ เราจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของคุณอีกต่อไป เพราะเราคือนางงามไทย นางงามไทยที่แปลว่าอิสระ ถูกไหม ถูกไหม เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะคือเราไม่รู้สึกติดใจกับการ makeup ของมารีญานะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าก็สวยดีนะ แต่ว่าเราติดใจในเรื่องของทรงผมมารีญา โดยเฉพาะรอบชุดราตรีจะบอกว่าทรงนั้นคือบ่ได้เลยอ่ะ จริงๆนะ มันคืออีหยังสู่ ทรงนั้นมันคือทรงอีหยัง บ่งามเลย บ่งามอีหลี อย่าหาเฮ็ดเด้อ คือเรามีความรู้สึกว่าหน้าผมของนางอ่ะ ในการเอ่อ opening ในการเดินชุดว่ายน้ำอ่ะ คือมันสวยกว่า คือเราชอบฟาร่าอย่างนั้นมาก คือมันดูเป็นลอนที่แบบมี curve แล้วก็มันเด้งเด้งเด้งอ่ะเวลาเดินอ่ะ ชอบ แต่ว่ามาชุดราตรีไปเปลี่ยนทรงนั้นทำไมเราไม่แน่ใจ คืออาจจะเป็นการ request จากมารีญาหรือเปล่า หรือว่าช่างชีแอบไปแกล้งเราหรือเปล่านะฮะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เข้ากับมารีญาเลย คือจริงๆอ่ะการตีฟาร่าแล้วก็ชุดราตรีของอาซาวะชุดนั้นอ่ะมันก็ไปกันได้นะ ถ้าเราดูจากในรอบของเอ่องานแถลงข่าวที่ไทยอ่ะนะฮะ จะเห็นว่าหน้าผมของมารีญาแล้วก็ชุดเนี่ยมันเข้ากันมากแล้วก็ไปด้วยกันไปด้วยกันได้ดีเลยอ่ะนะฮะ แต่พอไปวัน final โอ้ย คิดยังไงถึงไปเปลี่ยนเป็นทรงนั้นนะฮะ รู้สึกเสียดายมาก แล้วใบหน้าของมารีญาในการเดินออกมาเนี่ย มันรู้สึกได้ถึงความกังวลอะนะฮะ แล้วพูดตรงๆนะ ถอนหายใจ ทำใจอย่างทุกคนนะฮะ หลายคนถึงบอกว่าการแต่งหน้าทำผมของนางงามไทยเนี่ยคือสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะการทำเองเป็นเนี่ย ถ้าเราแต่งหน้าทำผมเองเป็นเนี่ย คือมันเหมือนเรามีชัยไปกว่าครึ่งอะทุกคนนะ ถ้าเราจะนึกถึงคนที่แต่งหน้าทำผมเองเป็นก็จะนึกถึงน้ำตาลนะ น้ำตาลเป็นคนที่แต่งหน้าทำผมเองสวยมากนะฮะ โดยเฉพาะวัน final รู้สึกว่าน้ำตาลจะแต่งเองมั้ง แล้วก็มีช่างไป touch up ให้อีกทีนึงนะฮะ อย่างที่บอกแหละ เราทำยังไงก็ได้ให้หน้าเราสวยที่สุดในวัน final แล้วก็ให้ช่างของกองประกวดเนี่ย แตะหน้าเราน้อยที่สุด เป็นไปได้ก็คืออย่าให้มาจับหน้าเราเลยอะคือ touch up แค่นั้นพอนะฮะ พัง พังแล้วก็พัง ยิ่งปีฟ้าใสนะทุกคน เรามีความรู้สึกว่า อะไรวะ คือจริงๆอะพูดตามตรงนะ เดินออกมาตอนแรก วินาทีแรกที่เห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ มันก็สวยแหละ เพราะว่าด้วยตอนนั้น เอาตรงๆเราก็สะกดจิตตัวเอง เพื่อให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจนางงาม แต่พอย้อนไปดูอีกทีนึงเนี่ย โอ้ย มันโมได้ มันพัง พังก็คือพัง นะฮะ ชุดที่ว่าแกงแล้ว หน้าผมแกงไปอีก แต่งหน้าคือเข้มมาก เข้มจริงๆ นะ แล้วคือบล็อกตาของฟ้าใส ปากของฟ้าใส สีปาก สีตา คือแบบมันเข้มไปหมดเลย เดินมาตรงนั้นก็สะกดจิตตัวเองว่า เอ้ย สวย สวยมาก ฟ้าใสสวยมากจริงๆ แต่พอย้อนกลับไปดูแล้ว ย้อนกลับไปดูอีก เธอ เธอแต่งให้ฟ้าใสเป็นลุคนางร้ายชัดๆ คือแบบ โอ้ย ลูกสาวโดนแกล้งก็แหละตอนนั้น โดนแกล้งจริงๆ นะฮะ ทั้งทรงผมเอย คือเบี่ยงข้างมาเนี่ย มันกลับกลายเป็นดูแบบว่าทรงผมดูยุ่งเหยิงไปเลยอะคือมันไม่ดูเป็นธรรมชาติ นะฮะ รู้สึกเสียดายมากจริงๆโดนแกงสุดๆเลยอะในบรรดาห้าคนที่เข้าไปอะฟ้าใสคือโดนแกงนะฮะเราเลยมีความรู้สึกว่าถ้าจะ save นางงามไทยได้มากที่สุดในวัน final นะก็คือ แต่งลุคเดียวตั้งแต่ต้นจนจบไปเลย คือแต่งลุคเดียวตั้งแต่แบบ เริ่มต้นงานไปจนไปจนถึงจบงานไปเลยอะ คืออันนั้นแหละจะเป็นการ save นางงามไทยมากที่สุด อย่างมากก็แค่เปลี่ยนสีปากรอบชุดราตรีอะ จริงๆ เพราะว่าถ้าเป็นทรงผมอย่างเงี้ยคือในการเปลี่ยนทรงผมในรอบชุดว่ายน้ำไปรอบชุดราตรีมันค่อนข้างที่จะมีเวลาจำกัดมากบางทีเนี่ยทำไม่ทันเนี่ยก็ไปก็ไปฉีดสเปรย์ข้างเวทีอย่างเงี้ย ลำพังเปลี่ยนชุดเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วทุกคนต้องไปเปลี่ยนทรงผมอีกเอาตรงๆคือ เวลามันมันไม่ทันหรอกมันจะได้ทรงผมที่สวยเหมือนดังใจเนี่ยมันก็ยากนะฮะคือเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าทำผมตั้งแต่แรกเนี่ยก่อนเริ่มงานเนี่ยคือแน่นอนมันมันมีเวลาดูอยู่แล้วถ้าทรงผมมันไม่สวยหรือมันต้องแก้เนี่ยเออมันก็ยังมีเวลาถูกปะเพราะว่าก่อนเริ่มงานมันก็มีเวลามากพอสมควร นะฮะ อะไรที่มันไม่สวยก็ปรับแต่งได้นู่นนี่นั่นหน้าผมทำได้หมด แต่เวลามันกระชั้นชิดในการที่จะไปเปลี่ยนรอบชุดว่ายน้ำไปชุดราตรีเนี่ยมันกระชั้นชิดจริงๆนะฮะ ส่วนใหญ่ที่เราออกมาคือมันก็จะพังอะนะ เออ เป็นไปได้ก็อย่าเปลี่ยนเลยนะทรงผมอะ เราพูดถึงในปีถัดๆไปนะอย่าเปลี่ยนเลยทำลุคเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ จะดีที่สุดเราจะปลอดภัยจากฝีมือช่างชีมากที่สุดนะฮะเราลืมอธิบายนะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าช่างชีคืออะไรช่างชีก็คืออ่าเป็นช่างที่เป็นสปอนเซอร์ของของการดูแลผมนะทั้งสเปรย์ทั้งครีมนวดผมทั้งยาสระผมทั้งผลิตภัณฑ์ทำผมทุกอย่างอ่ะดัดโลไดทุกอย่างอ่ะช่างชีก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับกองประกวด Miss Universe เพราะฉะนั้นแล้วช่างของเขาก็จะเป็นการดูแลทรงผมทั้งหมดให้นางงามตลอดระยะการเวลาประกวดนะฮะ แล้วก็จะมีช่างอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น makeup makeup ก็จะเป็นของเอ่อ โอ พี Makeup Studio มั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะ โอ พี Makeup Studio ก็จะเป็นการดูแลในส่วนของหน้าผู้เข้าประกวดเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ช่างแบบฝรั่งอย่างเงี้ยทุกคนเอเชียไม่ค่อยมีนะเอเชียรู้สึกว่าจะมีแค่คนสองคนมั้ง เป็นคนญี่ปุ่นผู้หญิงคนนึงแล้วก็ผู้ชายคนนึงแค่นั้นเองซึ่งเขาไม่มีเวลามาดูมาดูให้กับประเทศไทยหรอกคือเราเห็นช่างคนไหนก็ก็ต้องให้ช่างแต่งหน้าคนนั้นนะแต่งให้เราก่อน ซึ่งเขาอาจจะไม่ชินกับบล็อกเอเชียก็ได้นะฮะ เนาะ หรือไม่งั้นนะ ปีหน้าก็นางงามไทยก็ ตัดผมสั้นไปเลย <laughs> เป็นเห็นหนีไปเลย เป็นตุ่นสีไปเลย จะได้ไม่ต้องแบบโดนแกงนะฮะ <laughs> ไม่งั้นก็ไดตรงเหมือนนิ้งก็ได้ จะบอกว่านิ้งอ่ะเป็นคนหนึ่งที่หน้าผมในวัน final ไม่โดนแกงเลยนะ หน้านิ้งดีมากวัน final ผมก็ดีมาก ด้วยความที่ว่าผมเป็นไดตรงก็แหละ การที่จะแกงมันก็เลยยากอะเนาะ ถึงหน้าผมจะดียังไงในวัน final นิ้งก็โดนแกงชุดอยู่ดีทุกคนเสียดาย เห็นป่ะนางงามไทยก็จะมีอะไรที่ขาดขาดเกินเกินอยู่ทุกปีอะ แอบเสียดายจริงๆ ไม่ตายหน้าผมก็ตายชุด นอกจากฟ้าใส นอกจากมารีญาที่โดนแกงแล้วนะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ก็จะมีฟ้าชัญสอนเหมือนกันที่โดนแกงในรอบ prelim รอบ prelim ฟ้าคือมาแบบผมฟูมากทุกคน เป็นฟาร่า แล้วก็เบี่ยงข้างในรอบชุดราตรีอะ แล้วแบบมันฟูอยู่อย่างเงี้ย คือมันดัดลอน มันฟูจนเกินไปเวลาสาวออกมา มันเลยดูไม่สวยอะ เออ แล้วก็จะมีเอ่อกวางฟ้ารุ่ง กวางฟ้ารุ่งในรอบ final หน้าคือแบบ โอ้โห ทำไมแต่งอย่างนั้น บล็อกตาคือบ่ได้เลย อย่าหาทำนั้นอย่างนั้นนะ คือแอบสงสารฟ้ารุ่งมาก นางควรที่จะเข้า top สิบ มาก แต่ว่าอาจจะพลาดในส่วนของหน้าผมนั่นแหละ คือบ่ได้เลยอ่ะ คืออย่าหาเฮ็ดเด้อ นอกจากนางงามไทยนะ ก็จะมีนางงามแบบประเทศอื่นอีกนะ ถ้าย้อนไปปี สองพันสิบสอง ปี สองพันสิบสอง จะบอกว่าปีนั้นจะมีโครเอเชีย จะบอกว่าหน้าสวยมากนะฮะ แต่นางโดนแกงในส่วนของทรงผม ทรงผมออกมาคือเหมือนแม่บ้านทหารบกเลยอะทุกคน คือตีฟาร่าตีโป่งสูงมากนะฮะ อ่ะ ขึ้นภาพหน่อย เห็นปะ หน้าสวยนะ แต่ทรงผมคือแบบได้เลยอะ แล้วก็มีอินเดียเหมือนกัน อินเดียทรงอะไรก็ไม่รู้อะ ทรงหลีดหรอ หรือว่าทรงอะไร ทรงจะไปสมัครงาน หรือว่าทรงทำอะไรอะ ทรงแม่บ้านหรอ หรือยังไง งงมาก ช่างชีก็กล้าทำให้นางนะ ทรงอย่างเงี้ย ตลก แล้วก็หมอกรีน หมอกินปี สองพันสิบแปด โอ้ my god ขนาดรวบผมธรรมดา ช่างชียังทำพังอะ อะ คิดดูแล้วกัน <laughs> แล้วก็จะมีสเปน หน้าผมเนี่ย รอบชุดว่ายน้ำคือดีมาก เหมือนมารีญาเลย สวยเหมือนมารีญาเลย แต่พอมารอบชุดราตรีโดนแกงเหมือนกันจ้า คือแบบรวบผมแล้วข้างหลังเป็นฟูๆอ่ะ เหมือน เหมือนยังทำผมไม่เสร็จแล้วให้นางงามออกมาเดินอ่ะ ตลกมากเลยอ่ะ เออ แล้วเข้าใจนะว่าชุดของสเปนชุดน่ะ มันเป็นชุดขนนกเล็บใช่ป่ะด้านหน้า มันก็ต้องรวบผมอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ควร มันไม่ควรที่จะรวบอย่างนั้นป่ะวะ รวบอย่างนั้นคือตลกมาก สงสารมาก คือนางงามขาดความมั่นใจไปเลยอะ อ่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็มาเมาท์มอยกันเท่านี้นะทุกคนเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละ ก็เป็นปัญหาโลกแตกอยู่อะ เป็นปัญหาในทุกปี นอกจากการตอบคำถามของนางงามไทยแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาคือหน้าผมของนางงามไทยนี่แหละ เอาจริงๆ สิ่งที่จะเซฟเราที่สุดคือการแต่งหน้าทำผมเอง โดยนางงามเอง นางงามต้องเป็นคนทำทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เอาจริงๆ กองประกวดไทยเนี่ยก็มีการเทรนให้นางงามทุกๆปีนะ ในการแต่งหน้าทำผมเองเนี่ย แต่พอไปอยู่หน้างานแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนางงามไทยถึงตกเป็นเหยื่อให้กับช่างชี้ให้กับกองประกวด นะฮะคือหน้าผมคือบ่ได้เลยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของเราหรือเปล่านะถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะไปทำบุญให้กับช่างชี้ไปทำบุญให้กับช่างแต่งหน้าของกองประกวดปีถัดๆไปเราจะได้เห็นนางงามไทยของเราหน้าสวยๆนะ เอ่อตอนนี้ก็คือต้องพึ่ง ไสยศาสตร์แล้วทุกคน <laughs> นะหน้าผมของนางงามไทยเราจะได้ออกมาสวยๆนะจะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันนะกรวดน้ำให้บ้างก็ดีนะฮะ <laughs> อันนี้เราเล่นนะครับเนาะอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเอาไว้จะมาพูดเรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันนะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ